สวัสดีครับวันนี้ วันนี้ก็จะมาแจ้งนะครับ เกี่ยวกับ Facebook หลวงพ่อทบที่โดนแฮ็กนะครับ วานเพื่อนๆเข้าไปช่วยกันรายงานหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นคนอินโดกับคนฟิลิปปินส์ที่เข้ามาแฮ็กไปนะครับ ตอนนี้ก็แอดมินก็พยายามที่จะกู้ แจ้งความไว้แล้วครับ อันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่ดูจากใน YouTube นะครับ เราจะลองเข้าไปรายงาน เข้าไปรายงานปัญหานะครับ ว่าเพจของเรามันเข้าไม่ได้ครับ อยู่ดีๆก็ถูกเตะออกจากการเป็นแอดมินนะครับ อันนี้เป็นการส่งรายงานอีกแบบหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่า Facebook จะตอบกลับมายังไงนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังเงียบ เงียบแบบเงียบสนิท ไม่มีการตอบกลับใดๆ อันนี้ผมก็จะเอา Facebook หลักของผมแล้วก็ Facebook ลองเข้าไปรายงานนะครับ ว่าเพจหลวงพ่อทบ เพจนี้นี่นี่นี่นะ โดนแฮ็กไปแล้ว นี่ครับวันนี้ก็รายงานใช้ Facebook หลักรายงานไปแล้วครับ ตอนนี้ก็พยายามกู้อยู่นะครับ อันนี้เป็น Facebook รองของผม ผมก็เอาอีกเอาอีกเฟซหนึ่งรายงานเหมือนกัน ช่วยกันรายงาน มีความหวังว่าจะได้เพจคืนในสักวัน แต่ตอนนี้เพจปล่อยคลิปแบบวันละห้าคลิป ผมเข้าไปดูตอนนี้มีแต่คลิปโป๊เต็มไปหมด ยิ่งนานวันจะดูไม่ดีนะครับ ตอนนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากรอ Facebook ตอบกลับอย่างเดียว เดี๋ยวผมจะหาหลายๆวิธีครับ หาหลายๆวิธีในการที่จะกู้กลับมาให้ได้ ฝากเพื่อนๆเข้าไปกดรายงานให้ด้วยนะครับ รายงานเป็นเพจปลอม รายงานคลิปโป๊ รายงานภาพโป๊เปลือย รายงานให้เพจปลิวไปเลยก็ได้ครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ